สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ POOMIITH นะครับ เราอยู่กันในหน้าเว็บประจำเดือนของเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า Pixelmon NeoCraft กันนะฮะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ เราจะมาดูกัน Member ไม่มีเราว่ะ ตอนนี้กิจกรรม Last Activity นะ เราเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นล่าสุดนะฮะ ฉะนั้น ในระหว่างนี้ผมเพิ่งเติมไปประมาณ เก้าสิบ บาทนะ งบมีแค่นี้นะฮะ ฉะนั้นเราจะต้องใช้สอยอย่างประหยัด ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ point เอง น่าจัดอะ แต่ว่าไม่เอา เราจะข่มใจตัวเองไว้ไม่ให้ซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ point นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่ สองร้อยหกสิบสี่ point เราสามารถซื้อพวกนี้ได้หมดเลย ซื้อหินเมกานะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะมารับกันในวันนี้เนี่ย เราจะไม่ได้มารับแบบพวกนี้ เนี่ย เราจะมารับกล่องสุ่มกันนะฮะ ตอนนี้ last top up เป็นเรานะฮะ เพิ่งเนี่ย True Money เก้าสิบ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มไอเทมกันที่ random นะครับสำหรับใครที่สนใจเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เขาเพิ่งเปิดมาเมื่อไม่นานนี้แหละ เขามีกิจกรรมโปรโมท แต่เราจะไม่โปรโมทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน แต่ว่า <coughs> ตอนนี้เนี่ยผมดูหน้าเซิร์ฟไว้อยู่ แล้วก็เพิ่งเข้าร่วมกิจกรรมไว้เมื่อคราวก่อนนะครับ ได้รับตัวนี้มา Lizardon S นะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เอา Lizardon S เราจะมาสุ่ม Mewtwo ดีไหมวะ Mewtwo สักสองกล่องนะฮะ ลุ้นกัน ตื้อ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 โอ้อย่างน้อยได้คลาสได้คลาส A บวกก็ยังดี อ่ะเซิร์ฟเวอร์กระตุกอ่ะ สุ่มได้ ได้น้อยอ่ะ ได้ไม่ค่อยน่าเป็นที่น่าจดจำเท่าไหร่เลยอย่าได้แบบตึ้งแล้วขึ้นคลาสมิวทูแบบ S บวกอะไรเงี้ย มาอีกสักกล่องหนึ่งนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ ถ้าได้มิวนะมึงนะ โอ้โห ได้ตั้งสิบเอ็ด point นะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ <laughs> เมื่อกี้เราได้ตัวอะไรนะ ได้คลาสนี้ไปใน A บวกนะฮะ ตัวสีฟ้า เดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกัน เราไปสุ่มเซตนี้บ้างนะฮะ เมื่อกี้เราเซตห้าสิบใช่ไหม เราจะไปสุ่มนี่โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวนี้ใช่ไหม เอาสักกล่องไหม เดี๋ยวก่อนนะ อยากลองสักกล่องว่ะ เออ สักกล่องหนึ่ง อ่ะ ปรึ๊บ มาสิ มา ต้องมาแล้ว ของดี อุ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โถถังกระมังแตก โปเกมอนสุดหายากไม่มีเกิดตามธรรมชาติ อย่างน้อยได้ตัวนี้ก็ไม่เกลือนะ หรือว่าได้ตัวเมื่อกี้ เนี่ย โอ้โห แล้วก็กล่องนี้นะฮะ จะไปสุ่มกล่องนี้กัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ลิซาดอนก็อยากได้ แต่ว่าอยากได้ไคริวมากกว่า เอาไว้อะ เผื่อได้ไคริว ไคริวต้องมา ไคริว ไคริว ได้พอยต์อ่ะ จริงๆได้ลิซาดอนก็ยังดีนะ เผื่อได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร เผื่อได้ เผื่อ เผื่อเอาไปแลกกับคนอื่นได้ หุ้ย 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 เอ้ย เกือบได้ตัวนี้แล้ว นี่อะไร ลิซาดอนก็ยังดี เอามา อีกสักกล่องหนึ่ง โอ้ ได้พออีกแล้ว เอ้ย พอละ แล้วก็อันสุดท้ายเราจะไปสุ่มกล่องนี้กัน มิวทู อ่า เว้ย คุ้มว่ะ รอบนี้ใช้คุ้มว่ะ รอบนี้สมคุ้มว่ะ โอ้โห ได้ตัวนี้ A บวกว่ะ เอาล่ะ เราไปดูกันนะฮะ สิ่งที่เราได้เข้ามาเนี่ยมันเด้งเข้ามาเลยเห็นไหม สังเกตด้านซ้ายมือนะฮะ มันจะเด้งเข้ามาเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวรีวิวกันทีละตัว เดี๋ยวเราพาไปหาที่รีวิวก่อน จริงๆตัวพวกนี้มันก็ไม่ค่อยน่ารีวิวเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามัน มันไม่ใช่โปเกมอนที่แบบว่าหายากอะไรนะ แต่ว่าอย่างที่หน้าเซิร์ฟนี้บอกแหละ เพราะมันไม่มีเกิดตามธรรมชาตินะฮะ มันจะได้ก็ต่อเมื่อเราสุ่มมาเท่านั้น ตอนนี้เราได้มาทั้งหมด ได้มาทั้งหมด เอานี้ออกก่อน เอาพวกนี้ออกก่อน โปเกมอนที่เราได้มาทั้งหมด สี่ตัว ใช่ไหมที่เราสุ่มมาได้ เริ่มจากริซาดอนนะฮะ ก็จะมีพื้นฐานตัวใหญ่กว่าริซาดอนที่จับได้ในเซิร์ฟนี้เท่าตัวเลยนะ เพราะว่าไปเจอเพื่อนคนหนึ่งมา ไปเจอคนคนหนึ่งในเซิร์ฟมาที่ว่าเขาจะเอาลิซาดอนร่างปกติมาแลกนะฮะ ตัวเล็กกว่านี้มาก โดยพื้นฐานแล้วนะ ก็ตัวนี้ โอ้โห ตัวอย่างเล็กอะ โอ้โห ตัวเล็กมาก มองไม่เห็นเลย เล็กจริง คอตัวนี้น่าจะเล็กเหมือนกัน อืม เล็กจริงด้วย แล้วก็ นี่ โอ้ย ใหญ่ว่ะ
Vibe.
อืม ถือว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาไปแลกเนี่ย ก็ถือว่าไม่เกลือนะ เพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีใน เขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีในธรรมชาติอะ ตัวพวกเนี้ย ถ้าเราแลกเราก็อาจจะได้ตัวดีๆกลับมาก็ได้นะฮะ ผมคิดไว้นะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็อาจจะไม่แลกนะฮะ อาจจะเก็บเอาไว้ในสต็อก แต่ก็คงจะไม่ฟาร์มแหละ ใครก็ทำอะไรตกไว้วะเนี่ย รางวัล quest ประจำวัน อยู่ๆก็ได้ quest ประจำวันแล้วที่ว่าสำเร็จมาฟรีว่ะ ไม่รู้ของใคร ไม่คืนนะฮะ หยอกหยอกหยอก เราเราหาเจ้าของเจอ แต่ว่าคงไม่มีใครมารับหรอกมั้ง ถ้าเห็นคลิปนี้มาแล้วเป็นเจ้าของก็มารับได้นะฮะ แต่ว่าระหว่างนี้เก็บไว้ก่อน อ่า จริงๆผมอยากรีวิวอีกอันหนึ่งนะ ว่าจะไป อืม เดี๋ยวก่อนนะ ร้านค้าเหรอ อืม ร้านค้าหรือที่ไหนวะ หรือว่านี้ ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ reward น่าจะ reward มั้ง เออ ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปเติม เติมอีกห้าสิบบาท เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมมันคูณสองใช่ไหม ก็ต้องไปเติมอีกห้าสิบบาท เพราะว่าตอนนี้มันเติมห้าสิบก็จะได้หนึ่งร้อย point จากห้าสิบบาท แล้วก็เก้าสิบ เออ พอดี หนึ่งร้อย ก็ร้อยเก้าสิบ point นะฮะ แล้วเดี๋ยว ผมอาจจะแถมให้ช่วงท้ายคลิปหลังจากได้บัตรเมกามา อาจจะต้องไป ต้องไปเติม ไม่อาจจะต้องไปเติมอีกห้าสิบบาท เพื่อที่จะเอาเนี้ยไปแลกซื้อกับบัตรหินเมกานะ แล้วก็บัตรหินเมกาอยู่ที่ shop ใช่ไหม ที่ shop ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้วิธีนี้หรอมั้ง อืม อยากจะได้เป็นเมกา เมกา X เอ้ย ไม่ใช่ เมกา Y เออ เมกา X ถูกแล้ว เมกา Y มันสีส้มใช่ไหม นี่อยากได้ร่างนี้ อยากได้ร่างนี้ อยากได้ร่างนี้ครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะได้มาเจอกันอีกนะฮะ แต่ว่าหรือว่าเอาเป็นคลิปอื่น ผมว่าเป็นคลิปอื่นดีกว่า เพราะว่า วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาอย่างเดียวนะ แต่ว่าเราจะพาทุกท่านมาดูด้วย แต่เราจะไป เติม แต่ว่าเดี๋ยวจะอัดคลิปไว้ล่วงหน้าแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวจะไว้เจอกันคลิปอื่น นะครับ ฉะนั้น สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมาประจำเซิร์ฟอยู่ที่นี่แล้วแหละ แต่ก็อาจจะไม่ใช่นี่ แต่อาจจะเป็นช่วงอีเวนต์ช่วงอะไรที่เขามีอีเวนต์มา แล้วเรามาเล่นอีเวนต์กัน นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม